สำหรับทิศทางราคาทองคำในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยมีสัญญาณของการปรับตัวบวกได้เล็กน้อยนะครับแต่ความแกว่งตัวหรือความผันผวนของราคาทองคำในวันศุกร์เนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ จะเห็นว่าราคาทองคำวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยแกว่งขึ้นไปที่ระดับ 2,000 กับ 63 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็มีการทำระดับต่ำสุดระหว่างวันที่ระดับ 2,000 กับ 24 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งแกปความกว้างของตัวราคาเนี่ยมีขอบกรอบความกว้างอยู่ประมาณ 40 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามราคาเนี่ยปิดไปบริเวณ 2,000 กับ 42 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็บวกเพียงแค่ 2.54 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้นครับ ภาพของทองคำในวันศุกร์มีการแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนส่วนหนึ่งก็มาจากการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่า non-farm ประจำเดือนธันวาคมนะครับปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินไว้หรือว่าตัวเลขเนี่ยออกมาอยู่เหนือระดับ 200,000 ตำแหน่งนะครับภาพดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันทองคำแต่นักลงทุนก็คลายความวิตกกังวลครับเมื่อเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดหรือ detail ของการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์พบว่ามีการแก้ไขตัวเลขในหลายเดือนก่อนหน้านะครับแล้วก็มีการปรับลดตัวเลขในหลายเดือนก่อนหน้าลงก็สะท้อนให้เห็นครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทิศทางตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐอาจจะมีสัญญาณหรือมีทิศทางที่ไม่ได้ดีนักแม้ว่าตัวเลขเดือนธันวาจะออกมาสูงหรือออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวก็เลยทำให้นักลงทุนลดความสนใจหรือลดน้ำหนักของตัวเลขตลาดแรงงานเมื่อวันศุกร์ลงนะครับแล้วก็ยังคงเชื่อว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดยังมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในปีนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่าภาพในลักษณะดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนยังมองว่าถ้าตัวเลขตลาดแรงงานยังมีการจ้างงานเดือนธันวาคมสูงเกินกว่า 200,000 ตำแหน่งเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐก็อาจจะมีสัญญาณหรือมีทิศทางที่ไม่ได้แย่มากนักนะครับ ภาพดังกล่าวก็เลยยังคงเป็นภาพตัวหนึ่งครับที่ทำให้นักลงทุนยังเชื่อว่าการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงหรือการลงทุนในตลาดหุ้น Wall Street ของสหรัฐน่าจะยังคงมีทิศทางสดใสได้อย่างต่อเนื่องประกอบกับ Goldman Sachs นะครับมีการคาดการณ์ว่าผลกำไรของบริษัทจดทะเบียนในปี 2024 นี้ ดัชนี S&P 500 น่าจะให้ผลตอบแทนหรือมีกำไรเกินกว่า 5% นะครับ การคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการคาดการณ์ต่อแนวโน้ม หรือทิศทางที่ค่อนข้างบวกต่อตลาดหุ้น Wall Street โดยเฉพาะกลุ่มดัชนี หรือกลุ่มหุ้นในดัชนี S&P 500 นะครับ สัญญาณดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงทำให้นักลงทุนยังอยากจะโยกเม็ดเงินที่มีอยู่ไปลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง และก็ลดการลงทุนหรือการถือครองในฝั่งของทองคำลงครับ Goldman Sachs ให้เหตุผลนะครับว่าดอกเบี้ยที่เป็นทิศทางขาลง เศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ยังคงอยู่ในระดับแข็งแกร่ง น่าจะทำให้ผลประกอบการของตลาดหุ้น มีสัญญาณของการปรับตัวหรือมีโอกาสขยับขึ้นได้ ภาพดังกล่าวก็เลยเป็นปัจจัยหรือเป็นภาพตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้นักลงทุนเลือกที่จะไปลงทุนในตลาดหุ้นมากกว่าทองคำในช่วงนี้ ประกอบกับความหวังว่าจะเกิด January Effect ด้วยนะครับ ซึ่งตลาดหุ้นเนี่ยมักจะปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากเกิด Santa Rally ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาในช่วงเทศกาลคริสต์มาส แล้วก็จะเกิดการปรับตัวขึ้นต่อในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ก็เลยทำให้ทองคำเริ่มเห็นสัญญาณของการซึมตัวหรือการอ่อนตัวลงมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทองคำในช่วงต้นปีที่ผ่านมา เริ่มมีสัญญาณของการแกว่งตัวหรือมีสัญญาณของการซึมตัวลงค่อนข้างชัดนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าราคาทองคำในช่วงตั้งแต่ต้นปีจนถึงณปัจจุบันเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบประมาณ 24-25 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ โดยราคาทองคำเนี่ยได้รับแรงกดดันจากการกลับมาแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐ หลังจาก bond yield หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ มีการปรับตัวขยับขึ้นมาจาก 3% ไปปลายๆเช้าวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า bond yield 10 ปี ซึ่งเป็นตัวแทนของอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุน มีการไต่ระดับหรือมีการปรับตัวขึ้นมายืนเหนือระดับ 4% ได้นะครับ แม้ว่านักลงทุนจะมีการคาดการณ์นะครับว่าเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในปีนี้ แต่นักลงทุนก็ยังไม่แน่ใจว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงจะเกิดขึ้นช้าหรือเร็ว และการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนนะครับ จึงใช้ข้อมูลทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ เป็นการชี้นำทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุน พอตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดี ก็เลยมีการคาดการณ์ว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดลงในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้น อาจจะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง อย่างน้อยๆ ก็น่าจะเป็นเดือนมีนาหรือเดือนพฤษภาคมนะครับ ประเด็นดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่ทำให้บอนด์ยิลด์เริ่มมีสัญญาณของการไต่ระดับขึ้นมา แล้วก็กลับมาเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของตัวทองคำในช่วงสั้นครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศนะครับโดยเฉพาะความตึงเครียดในตะวันออกกลางหลังจากแนวโน้มการสู้รบมีสัญญาณของการขยายวงกว้างในส่วนของกลุ่มกบฏฮูตีนะครับที่ได้รับการหนุนหลังจากอิหร่านก็มีการแสดงท่าทีในการโจมตีเรือสินค้าอย่างต่อเนื่องอิหร่านเองก็มีการเคลื่อนเรือรบมายังทะเลแดงเพื่อปกป้องในส่วนของกลุ่มฮูตีด้วยนะครับท่าทีดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะเห็นการกระทบกระทั่งกันทางการทหารระหว่างสหรัฐกับอิหร่านซึ่งเป็นผู้หนุนหลังกลุ่มประเทศต่างๆในตะวันออกกลางคนละฝ่ายนะครับภาพในลักษณะดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงประคับประคองหรือพยุงในส่วนของตัวทองคำเอาไว้ให้อ่อนตัวหรือให้ย่อตัวลงในระดับที่ค่อนข้างจำกัดครับนอกจากนี้นะครับนักลงทุนยังคงจับตาดูสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างจีนกับไต้หวันซึ่งไต้หวันเองจะมีการเลือกตั้งในวันที่ 13 มกราคมนี้หรือในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับล่าสุดเองเนี่ยทางการจีนเองมีการออกมาส่งสัญญาณนะครับคว่ำบาตร5บริษัท ของสหรัฐที่มีการขายอาวุธล็อตล่าสุดให้กับไต้หวันครับการออกมาส่งสัญญาณหรือแสดงท่าทีดังกล่าวสะท้อนให้เห็นนะครับว่าจีนเองก็แสดงท่าทีไม่พอใจสหรัฐอย่างชัดเจนในการให้การสนับสนุนหรือให้การหนุนหลังต่อไต้หวันที่มีการต้องการแยกตัวเป็นเอกราชจากจีนนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยยังคงทำให้แนวโน้มสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศยังคงมีความตึงเครียดหรือยังคงมีแนวโน้มอยู่ในระดับสูงต่อไปครับก็เลยเป็นปัจจัยที่ยังคงประคองทำให้ทองคำตลาดโลกอ่อนตัวลงมาแล้วยังคงมีแรงซื้อเข้าประคับประคองหรือพยุงเอาไว้นะครับทั้งนี้อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงสั้น YLG ยังแนะนำว่าหากราคาทองคำยังไม่ผ่าน 2,063 2,079 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแนะนำว่าอาจจะเป็นลักษณะของการแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงโดย 2,063 เป็นระดับสูงสุดของทองวันศุกร์และก็ 2,079 เนี่ยเป็นระดับสูงสุดของทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับภาพของทองคำยังมีลักษณะของการแกว่งตัวไซด์เวย์ออกด้านข้างหรือเป็นการแกว่งตัวในกรอบในทิศทางที่อาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาในช่วงสั้นครับถ้าจะเข้าซื้อเนี่ยรอการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาเข้าใกล้แนวรับในโซน 2024 กับ 2,007 เหรียญนะครับยังแนะนำให้เป็นลักษณะของการเข้าซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการเด้งกลับหรือการ rebound กลับเพราะว่าถ้าตลาดหุ้นยังขึ้นอยู่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐยังคงอยู่ในภาพของการแข็งแกร่งนะครับก็มองว่าทองคำอาจจะขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลอันนั้นคือในส่วนของทองคำตลาดโลกนะครับสำหรับทองคำแท่ง 96.5% ของไทยนะครับต้องบอกว่าได้รับอานิสงส์จากแนวโน้มของค่าเงินบาทที่เริ่มมีสัญญาณของการกลับมาอ่อนค่านะครับล่าสุดเลยในส่วนของการออกพรก.การกู้เงินดูเหมือนว่ากฤษฎีกาที่มีการส่งเรื่องไปสอบถามหรือมีส่งเรื่องไปตรวจสอบจะไม่ฟันว่าถูกหรือผิดนะครับแต่ก็มีการออกมาให้คอมเมนต์หรือออกมาให้ท่าทีในเชิงกฎหมายว่าควรจะทำอย่างไรถึงจะไม่ผิดนะครับประเด็นหรือท่าทีดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการที่จะมีการออกในส่วนของดิจิตอลวอลเล็ตแล้วก็รูปแบบของการ กู้เงินมาเพื่อทำการแจกเงินให้กับประชาชนที่เข้าเงื่อนไขนะครับก็มีโอกาสกลับมาเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งประเด็นหรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้ค่าเงินบาทเริ่มมีสัญญาณของการกลับมาอ่อนค่าในช่วงสั้นแล้วก็กลับมาประคับประคองหรือพยุงในส่วนของตัวราคาทองคำไทยเอาไว้นะครับ ทั้งนี้ YLG ให้แนวต้านนะครับสำหรับทองไทย 33,950 ถึงระดับ 34,200 บาทต่อบาททองคำนะครับถ้าไม่ผ่านระดับดังกล่าวแบ่งขายก่อนหรือจังหวะที่ Gold Spot Rebound และบาทอ่อนค่านะครับใครที่มีทองอยู่ให้ใช้แนวต้านโซนดังกล่าวในการพิจารณาแบ่งทองคำออกขายนะครับถ้าจะเข้าซื้อรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาในโซนระดับ 3,300 ถึงระดับ 3,000 กับ 50 บาทต่อบาททองคำนะครับถ้าไม่หลุดเนี่ยยังใช้ในส่วนของโซนแนวรับเข้าซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการไต่ระดับหรือการปรับตัวขึ้นของตัวราคาทองคำในช่วงสั้นได้ครับอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงนี้ YLG Bullion International ยังมีโปรโมชั่นนะครับเป็นการวางเงินหลักประกัน 50,000 บาท 50,000 บาทเนี่ยซื้อทองคำแท่ง 99.99% สูงสุดได้ 1 กิโลทองคำแท่ง 96.5% สูงสุดได้ถึง 60 บาททองคำทีเดียวนะครับถ้าใครสนใจลงทุนทองคำกับ YLG ก็ติดต่อมาได้ที่ YLG Bullion International นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้โชคดีในการลงทุนขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ